วีโก้ ขวัญใจมหาชน คนจนทั่วประเทศ งบแสนกว่าบาท เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง มาครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
FC นะมื่อนี้เอารถวีโก้มาพร้อมกับเซลล์น้องเมย์นะครับ มาขายแต่รถเก่านะ ขายได้ด้วยไหม
ขายได้ด้วยสิ
เป็นเซลล์ที่มีคุณภาพที่สามารถขายรถแต่รถเก่าได้รถใหม่ขายไม่ได้ไม่รู้เป็นไง
ขายบ่ได้สิมาอัดน้ำบ่ แมนถูกต้อง
อ้าวรถปีอะไรน้องเมย์
รถปี 07จ้ะตัวนี้
ปี 07 เป็นโตโยต้าวีโก้นะครับผมแปลงเป็นแชมป์ด้วย นี่แปลงเป็นแชมป์ด้วย เฉพาะมือจับนะ
เฉพาะมือจับ
มือจับ อีกอย่างล้อก็แปลงล้อแม็กก็แปลงเป็นแชมป์นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นวีโก้นะมาดูภายในสวยๆเลยเบาะผ้านะครับผมแล้วก็มีเครื่องเสียงตู้เครื่องทรงเครื่องเสียงเล็กน้อยนะครับพ่อเดมวนพ่อเดหยอกมาน้อย ตอนปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่เข็บเดิมรถสวยเลย รถก็สวย คนรีวิวก็หล่อมาพร้อมกับคนสวยอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยกว่าสิตื่น
<laughs>
เจอคนมารีวิวน้ำแต่ละคนอีกกว่าจะตื่นนะครับแปลงอีกครับเป็น TRD Sportivo แท้ไหม
เฉพาะสติกเกอร์ค่ะ
แท้สตาร์โอ้ยเซลกับมาตื่นไว้
<laughs>
แท้เฉพาะสติกเกอร์เด้อพี่น้องเด้อ
แท้แท้แท้เฉพาะสติกเกอร์
นะครับ โตโยต้ามือจับสันดาบโอ้ยหล่อๆเลย แปลงเป็นตัว E อีกแท้ไหม
เฉพาะสติกเกอร์ค่ะ
แท้แค่สติกเกอร์นะ
ใช่
แต่ว่ามันเป็นตัววีโก้วีโก้ตัว J 2.5J เด้อพี่น้องเด้อนะครับท้ายเดิมนะครับเบิงร่อนกระบะบ่มีผุยกเบิงนี่ บ่มีผุบ่มีกอนพี่น้องครับ
เป็นอย่างมือสั่น
สั้นแล้วมันหนักเนาะ
อ๋อ จ้า
<laughs> มันหนักเนาะสิบาสั้นจังไหน
นี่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 มีอีกฝั่งหนึ่งของแท้ของแท้
นี่ไอ้ยัง อะไร
TRD Sport
แท้เลยเหรอตัวรถอ่ะ
เฉพาะสติกเกอร์
โอ้สติกเกอร์แท้สติกเกอร์เด้อพี่น้อง
แมนแมนแมน
นะครับแม็กยางโอ้ยางเต็มๆเลย ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ สวยงามนะครับใส่งานยาวๆนะ
ยังมีอีกยังมีอีก
มาเบิ่งเบาะก่อน เบาะแตกนะครับเบาะแตกนะ เดี๋ยวสิว่าโอ้ยเว่าแต่แนวดีแนวบดีเบาๆเลยนะครับเอาน้องเมย์เหยียบคันเร่งโชว์หน่อย เครื่องดีเกียร์ดีไหม นะครับให้ลูกค้าเบิ้งขาขาวน้ำโอ้ยขาบ่ขาวละขาไล่หมดแล้ว พอแต่หน่อยเดียวเหยียบคาร์ดดู คอนบ่ขาวเลยเนาะเอียงขาวหินขาว ขาขาว เหยียบลึกๆดิ
ก็เหยียบแล้วนี่เด้
ดังไหม
ไม่ดัง
แต่ดังไหมไม่ดัง โอ้แต่ดังอยู่นึกว่าดังทุกอย่างยกเว้นแต่เลขไมล์เท่าไหร่
เลขไมล์180,000 กิโลจ้า
180,000 โล
แมน
กระจกนะครับเดิมที่มันเป็นตัวเจมือหมุนนะครับแต่เหนียวออกแล้วเอากระจกลงมาได้นะครับกะเวลาสิคุยอะเปิดประตูเอา
แมน
ดีบ่
มั่วมั่ว รถหนูน่ะบ่ขี้ให้ขนาดนั้นนี่จ้า
โอ้โห
นี่จ้า
แปลงเรียบร้อย
แมนด้านขวาจ้านี่ด้านซ้ายจ้า
ด้านซ้ายล่ะ
เสี่ยยะอย่าอมูริซี่รถหนูจ้า มาขายแต่ละขั้นมันต้องเป็นรถดีอยู่แล้วจ้า
โอ้ย ไอ้เฮาก็นึกว่ารถเอาไอ้กระจกลงบ่มีกระจกเปิด
บอจ้าบอเฮ็ดให้จังสันจ้า
เอ อ เข้าท่าเข้าท่าตอนนี้ เอามาเบิ่งห้องเครื่อง
รถบอสำบายบอซื้อมาขายให้ดอกจ้า
ห้องเครื่องดูควันไหลบ่ เปิดยังนั่น
อ้าวบอได้เปิด
ไปเปิดอีหยังมังกี่
บอได้ท่านได้เปิดอีหยังเลย
เออ อ้าว
โอ้งัดง่ายสุด
มาเบิ่งห้องเครื่อง นะครับ โอ้ รถเดิมเลย ฝากระโปรงก่อนโตโยต้า โลโก้โตโยต้า ทา กันความร้อนเดิมๆเลย ร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยพี่น้อง โอ้ เครื่องเดิมแห้งงามแห้ง ข้างหน้า เลขครบชัดเจนนะครับ เดิมๆเลย เอาชักก้านน้ำมันบังดู ควันไหลบ่
อันเนี้ยว่าวถือ
เฮ้ ยเอ้ยหยอกหยอก โอ้ควันบ่ไหลเลยพี่น้อง นะครับ โคตรสวยเลยนี่สติกเกอร์ยูครบ นี่ อ้าว มา ใครกำลังมองหาวีโก้ขวัญใจมหาชน คนจนทั่วประเทศงบ 100,000 บาทนะครับ ไปใส่ทำมาหากิน ไปเขาให้เขาหน้าเขาสวน คันนี้เปิดราคาอยู่ที่
169,000 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อน้องเมย์มาได้เลย 082 ค่ะ 278 2444 เบอร์นี้แอดบ้านเขียวขอดูรูปหลังไมค์ได้จ้า อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
ไอยัง
เอายัง
ราคานี้ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้อีก ต่อรองได้อีก
ภาษีปี 68 นะครับ
แมน
พฤศจิกายนปี 68 เลยนะครับ ราคาต่อรองได้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเมื่อนี้เสี่ยยะกับเซลน้องเมย์ไปก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ